มาฮะตามมา โอ้ you มาเบอร์7 She told me you are very nice. มีอะไรจะบอกเขาครับ บอกเลย
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะ
Thank you
Thank you
very much.
thank you very much ด้วยนะครับผม ขอถ่ายรูปสักนิดนึงไหมอ่ะ มาถ่ายรูปเดี๋ยวผมถ่ายรูป อ่ะ ถ่ายรูป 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 ถ่ายรูปคู่กันเลย เชิญนี่โอเค เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
โอเค
โอเค
ครับ
You're so nice, very nice, yeah. มีอะไรจะบอกอีกไหม
ให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ
ไอ้ นะฮะแล้วเป็นไงมาใกล้ชิดกันตัวเป็นๆแบบนี้เลย
ตื่นเต้นมากเลย สุดๆเลยค่ะ ตัวสั่นหมดแล้วเนี่ย
โอเคครับ ขอบคุณครับ thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ